อ่ะขายต่อเลย นะ รอบละสี่ถุงสี่ถุง นะฮะ ตอนนี้แดดกำลังร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ขออนุญาตครับผม
ขายนมยังลูก
โอ้โหนะครับขายนมทุกนม <laughs> โอ้ใจกะ บีทาเก้นค่ะลดล้างสต็อกปิดจอบรายการให้วันนี้สองแพ็คร้อยแปดสิบบาทจัดโปรวันอาทิตย์
โอ้ถ้าแพ็คเดียวเดี๋ยวได้นะ
แพ็คเดียวนะครับขอบเก้าสิบบาทนะครับคุณแม่ใจดี
เนาะ อ่าอ่าเดี๋ยวช่วยอันอ่ะ
<laughs> หน้าตาอิ่มเอมอิ่มบุญจังเลยนี่ โอ้นะครับ
ยายอย่าไปอัน
จ้า บ้านอยู่ใกล้วัดนี่แสดงว่าได้ทำบุญบ่อยเนาะ
เออจ้ะ
อิ่มเอมบุญจังเลย
โอ้ยแม่ต้องอ้วน
เออ ฮะ
จ้ะ
ครับผม
เก้าสิบบาทเดี๋ยวได้ก็
เก้าสิบจ้ะ
ครับครับ
แต่ว่าพอดีผมเรียนเรียนเรียนมดผมขอขอเพิ่มเนาะเพิ่มให้เต็มร้อยนี่เพิ่มเอาโยเกิร์ตเพิ่มอ่ะ
มันแบบกันก็ลูก อ่ะอ่ะอ่ะได้ได้
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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  นะฮะตื่นเต้นตื่นเต้น
จ้ะ จ้ะ
เจอคนบุญครับผม
อ๋อจ้ะหยังลูก
จ้า โอ้มีลูกหลานกี่คนนี่
แม่มีลูก
ฮะ
ยายก็มีลูก
เหรอคะ
แฟนยายทำงานไปรษณีย์ตอนนี้เป็นหัวหน้าอ้ยู่เชียงกลาง
โอ ครับผมนะครับผม
ยายมีลูกหลานกระเขียม
โอ้ครับแสดงว่าเราบำเพ็ญตนเอาละก็คือชาติสุดท้ายสิ้นสุดแล้ว
เออ
ในในในโลกมนุษย์เนี่ยถ้าเรายังติดบ่วงอยู่เนี่ย
แม่
นะครับเราก็ยังจะกลับมาอยู่นั่นแหละ
อัน
เราไม่ต้องกลับแล้ว
อันก็มีอันคนบางคนเป็นว่าไปหาลูกมูลมาเลี้ยง
โอ้ไม่ต้องครับเอาเมี่ยงเขามาอมอย่าไปเอาอมเด็ดขาดฮะ
ว่าเป็นอย่าง เลี้ยงไงได้แต่เลี้ยงจิตใจ
มันเปลืองน้ำลายอมอ่ะเราเอาเมี่ยงเขามาอมนะอย่า
แต่เขาเหม็นเดี๋ยวนี้แต่ขนาดลูกมันยังแม่ก็ยังบ่ฮัก เลี้ยงลำบาก
<laughs> ใช่ครับผม
อยู่ที่เนี้ยขายไปแล้วก็
ไปเอาควายเอาวัวมาเลี้ยงถึงจะดีที่สุด
แม่เลี้ยงหมา
เออเลี้ยงสุนัขครับผม
ตัว สิบขวบสิบสองขวบ
จ้า ได้ได้บุญเยอะครับได้บุญหลายนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าเดือนเลย
ผมถามนิดนึงนะครับเกิดวันที่จะหยัง วันที่จะไหน
เจ้าเกิดแม่เกิดที่สิบเก้ามีนา
สิบเก้ามีนา วัน
วันพฤหัส
โอ้โหวันครูนะฮะสิบเก้าหรือพระราชินีเกิดราชินีพระแม่กวนอิมพันมือครับผมอยู่ในปางพระแม่กวนอิมพันมือเนอะปีเนี่ยช่วงเข้าเทศกาลกินเจแล้วนะอุ้ยเจียวโยมบัตเตเลชันนิโดชิบะริเทศสิมปูดาตินาช่วยดูบักกะเดพยายามกินเจให้ครบสิบวันนะครับวันนี้เนอะ
เข้าพรรษาหนึ่งสามเดือนแม่จะบอกกินเนื้อหมู
ค่ะ อู้ดีมากครับผม
แม่จะกินแต่ไก่
สาธุอนุโมทนา
จ้าจ้าจ้าเป็นอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวแม่จะหีบไปหาลุงที่เถียง
เออ ครับ ผมครับผมผมอยู่สายตรงครับผมสายตรงปฏิบัติตรงครับ
แม่เป็นคนธรรมะธรรมโม
จ้า นะฮะอย่าหลงทางแล้วกันครับผมเข้าสู่ทางเดียวก็คือสู่นิพพานนะครับผม ทางไปนิพพาน นะครับ
เขาคิด คิดอย่างเป็นบุญเป็นกุศลคิดคนอื่นบวกเขาจะได้บุญ
เราออกจากทางนี้นะ
ดิ
ครับผมนะ
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
ให้ให้บอกให้รู้กันแค่นี้หรือไม่เช่นนั้นก็คือไปศึกษาในเรื่องของการรับธรรมะเราจะเข้าใจว่าเออเราจะไปยังไง นะฮะคือเราจะเข้าสู่เนี่ยก็คือเราบำเพ็ญตนแล้วเนี่ยเข้าสู่นิพพานง่ายนิดเดียวจริงๆแล้วครับผม
จ้ะ แต่ปกติแม่จะกินนม แอะ
อันนี้อนุญาตหมดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยครับเข้าสู่เนี่ยฮะก็เรียกว่าไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลน้อยสำหรับกลุ่มเสี่ยงหรือว่าสำหรับคนที่ทานเจก็ได้หมดครับผม นะฮะอนุญาตทางผู้บนอนุญาตเพราะว่าเป็นเอ่อเราไม่ได้ฆ่าวัวมาทำ
แม่เฉยๆแม่สามเดือนแม่จะมากินปกติแม่เนื้อสัตว์แม่ก็บ่ใครโอ๊ตได้
ใช่ครับผมผมดูลักษณะ
แม่จะกินเน้นป๋า
ผมดูลักษณะแบบเบิกบานเต็มที่แล้วครับผม
จ้ะ
ครับ
เป็นคน ใจบุญเนาะ
ครับ
นี่มันจะได้ปันคนอื่น
คืออันนี้ผมผมจะ ผมจะชี้แนะนำไปอีกนิดนึงก็คือนะครับผมให้สวดคำว่าพยาครุฑบ่อยๆด้วย
จ้ะ
พยาครุฑพยาครุฑพยาครุฑนี่แหละครับเป็นคาถาเรียกเงินเสริมถ้าเราขาดเขินเรื่องเงิน
จ้ะ เออ
ทองอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าฟืนค่าไฟอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ามาโดยแบบไวมากเลย
จ้ะ
พยาครุฑจะช่วยเรา
จ้ะ เดี๋ยวยายไปหาป้าเพิ่นตี
<laughs> ครับผม ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากครับผม นะฮะดีใจดีใจ <laughs> สำเร็จไปแล้วหนึ่งถุง ไปเดินไปเรื่อยๆ เนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยของพี่โอมเองเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะเจอคนในกลุ่มที่เป็นคนดี นะครับเป็นคนใจบุญเป็นคนที่ นะครับ มีศีลสวัสดีครับคุณพ่อครับ <laughs> โอ้วันนี้ดีใจเนี่ยอยู่บ้านกันเนาะวันนี้วันหยุดวันสุดสัปดาห์ นะครับโอ้คุณแม่ก็อยู่คุณพ่อก็อยู่ นะฮะแข็งแรงกันหมดเลย ลดให้วันนี้เก้าสิบบาทนั่นแหละครับผม
นี่นะ
ลดเออวันสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะฮะ
ไปเปิดยางว่าทำไมลงมาพูดเนาะ
เออ แต่ แต่ถ้าเอาสองแพ็คก็ลดให้อีกสามแพ็คลดให้อีก
เรา
นะครับ
เรากินเราเรากินเล่น
เออครับผมดีมากครับแสดงว่าเป็นลูกชายใจบุญใจดีนี่ เป็นลูกชายใจดีแม่นก็ โอ
เสียงกับเสียงนะเรานะ
้ ครับผม นะครับ เดี๋ยวนะผมโอ้เอาอย่างนี้
นี่คนเขากินเล่นบ่วันนี่เขาจะ
โอ้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมให้เต็มร้อยเนี่ยผมเอาโยเกิร์ตเพิ่มให้อีก ถ้วยหนึ่งเนอะ
ครับครับครับ
เป็นร้อยหนึ่งจ้ะเพราะว่าโยเกิร์ตนี่ถ้วยละสิบบาทเนอะ นะครับ
อ่าเก็บเป็นนมเนี่ยคือไปดูเขา
โยเกิร์ตไม่เท่าไหร่เปลี่ยนเป็นนมนะผมงอมนมให้สองขวดเนอะ
ครับครับครับ
ครับผมกะว่าจะให้ขวดเดียวก็ไม่สมกับความรูปหล่อ
ฮะ เนี่ย
โอ้นี่คุณพ่ออายุแต่ใดแล้วเนี่ยครับ สวัสดีครับผม
ไปไปสี่
นะครับฮะ
แปดสิบกว่า
เจาะหอ
ฮะ
แปดสิบกว่า
โอ้ แต่ก็ยังยิ้มได้หัวเราะได้เนาะเนี่ยแล้วคุณแม่อายุเท่าไรนี่
เจ็ดเจ็ดสิบแปด
เท่าไรก็ เจ็ดสิบแปดปีคุณพ่อล่ะจ๊ะ
แปด
แปดสิบ
แปดคนเลย
โอ้แปดสิบกว่านะ นะฮะแสดงว่านะฮะ แม่อายุอ่อนกว่าเนาะ
คนเดียวมันว่า
อืม ครับ นะ แล้วกินข้าวยังวันเนี้ย
ตอนนี้บอกเห็นเดียว
บ่หิวเต้ยนะ เออดื่มนมเนอะ นะฮะเอานมเอานมให้กินเนอะ นะครับเอานมให้คุณพ่อนะครับ จะได้จะได้จะได้ชื่นใจ ครับสบายใจชื่นใจเนอะอ่ะนี่เนอะชุดนี้เนอะ นี่ เอาให้คุณพ่อเด้อ กินแล้วจะได้จะได้อายุยืนยืน
โอ้ยบอกให้ดี
ฮะ
โอ้ยบอกให้ดี
โอ้หูไม่ค่อยดี
เนาะ
ไม่เป็นไร นะ <laughs> แสดงว่าหูพ่อดีแล้วเออนะสายตาก็ยังดี
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
โอ้ <laughs> ครับผม เออดีเลยลูกชายอยู่บ้านพอดี นะฮะ กินนมเด้อชื่นใจชื่นใจ จ้ะ ไปแล้วเนอะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> ก็ นะฮะ สำเร็จไปได้อีกถุงหนึ่ง ถุงไปละไป ไปกับพี่โอมเรื่อยๆครับสนุกสนานต่อวันนะฮะผู้รู้ตื่นเบิกบานนี่แหละ ตื่นเต้นอยู่กับชีวิตที่ขายนมนี่แหละเราจะเจอใครบ้างวันนี้ จะเจอกับผู้ใดบ้างเจอกับคนดี คนไหนที่บุญบารมีถึงกันแล้วก็คุยกัน สนุกสนานดี โอ้สวัสดีครับผมขออนุญาตครับ กำลังกินข้าวกันพอดีเลย
เข้าไอ้ลง
นะ ได้จังหวะดีจริงๆเลย
อืมมา
ได้อยู่บ้านนี่แหละเนาะ
พี่กะปิ
จะขออนุญาตนะครับวันนี้จัดโปรวันอาทิตย์ลดเหลือเก้าสิบบาทแล้วล่ะครับผม
เนื้อ
แพ็คละเก้าสิบบาท
เนื้อมาหาเสียงโลแจงเงิน
เอ อเดี๋ยวรอสักกำก่อน
ไอ้ยัง
นะครับ นะฮะอันนี้
บิทาเกน
ครับผมบีทาเก้นนะครับเมื่อก่อนขายดัตมิลแต่นี้มาเปลี่ยนมาเป็นบีทาเก้น ครับเมื่อก่อนก็มาส่งคุณแม่ประจำบ่อยอยู่
อันนั้นกี่วันนี่
นะครับอันนี้แหละครับผมสิบขวดพอดี นะครับ
อันนี้กูเตี้ยเออมาไอ้ยังก็กินดีไล่ประจำ
แถมยกแถมโยเกิร์ตอ๋อจ้ะดีมากครับถ้ากินดีไลท์อยู่แล้วก็คือเราเสริมตอนนี้เดียวตัวเดียวกับยาคูนั่นแหละเราจะได้เปลี่ยนรสชาติครับผมแต่ผมไม่ได้มาบ่อยประมาณสามเดือนจะเข้ามาเปิดตลาดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับผม มาจูดเอา ลดให้เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เล็กๆน้อยๆอันนี้เก้าสิบบาท
อันนี้ร้อยหนึ่ง เออเก้าสิบ
จ้าแล้วก็ถ้าเอาจะเอาหมดแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเอาเอาเป็นว่านะครับร้อยสี่สิบบาทก็พอ
เป็นมั้ง
เออ
ร้อยสาวหัวเตอะ
อุตือนั่นแหละมีการต่อรองนี่ถ้ามีการต่อรองเกิดขึ้นก็ได้เลยครับคุณพี่นี่ นะครับ
มาเด้
เออเนี่ยเออคุณพี่นี่เขาเป็นคนขยันนะ
ร้อยสาว
นะฮะอย่าไปกินอย่าไปกินเยอะเนอะเหล้าน่ะ
เนาะ มันเจอปกกาหนาว
อย่าไปกินเยอะนะเหล้าเนอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมเป็นอย่างไรครับผมจริงๆแล้วกินกินเป็นระยะนะดีที่สุดแล้ว นะฮะ
ไม่ได้เป็นไร
หรือว่าไม่กินแล้วก็ เลิกแล้วก็โอ้เป็นอย่างนั้นมันยุงมันเยอะอยู่
ยังตะกี้เนี่ย
สวนยางอะเนาะ
ยังตะกี้
กำลังยัง
เนี่ย
เออจ้ะอันนี้ จะดูออกคนขยันนะธรรมดาครับผมเมื่อก่อนนี้ผม ผมก็มีลูกน้องอยู่คนหนึ่งนะครับที่ขับน้ำรถน้ำแข็งอยู่ด้วยกันน่ะแข็งแรง
อันนี้เบิ้เบิ้กับม้าแล้วนี่ดีไล่จะมาส่งนี่
โอ้แต่กินเหล้าดีขนาดนั้นแข็งแรงสู้ดี
เหมือนเหมือนนี้มั้ย
ร่างกายก็จะบางทีเราดูตัวเองนั่นแหละครับผม
นี่ก็ทั้งเช็ค
กินน้อยๆกินเป็นยา
อันนี้กินได้
จ้ะ วันนี้นับว่าโชคดีนะวันนี้นะครับผมพอดีผมยังขาดชั่วโมงเยอะผมก็เลยถ่ายตัวเองไปด้วยนะครับผมทำช่อง YouTube อยู่ ทีนี้มันขาดชั่วโมงบินนะ <laughs> อันนี้บอกกันตรงๆนะฮะบอกบอกกันตรงๆว่านะฮะถ่ายไปด้วยคุยไปด้วยตื่นเต้นแต่ละวันที่เราเจอกับคน
บอกทายพอน้ำพริกน้ำปูก็น้ำพริกกะปินี่
น้ำพริกกะปิอ่ะ
น้ำพริกน้ำปูน้ำพริก
อืม อืม
น้ำพริกกะปิอ่ะ
กะปิ
อืม
อันนี้อย่างนี้
เออ
ยำมะนุน
เออยำมัน
เออยำมะหนุน
อ่า
อ่า
อันนี้นี่เนื้อเป็นอาหารเมืองเมืองนี่นะ
อืมห้าเรา
นี่ครับห้าเรา
ห้าเราอืม
อันนี้นะครับ
ถ้าเรา
อืม
อันนี้คือปี้จาพนมโน
ถ้าเราแล้วก็ เสริมด้วยนมไป
อันนี้นี่หน้าตาเหมือนจาพนม
นะ
โกอินเตอร์นะครับไปกระโดดขึ้นสวนยางต้นนั้นโดดจากต้นนั้นไปลงต้นนี้ดีดตรงนี้ไปโดดโดดตรงนั้นโดดไปโดดมาเนาะโอ้น้ำยางเต็มวิ่งไปหาอีกเนาะ แข็งแรงสู้ๆครับผมจริงๆแล้วนะนักสู้ดีที่สุดเลยครับผมอันนี้นะครับนี่โอ้ซื้อเลยอุดหนุนสองชุดเลยนี่ให้เงินมาตั้งล้านสองครับผมตอนนี้โอ้โห สุดๆเลยจ่ายมาทีเดียวไม่ต้องไปลงอ่านะครับคนละครึ่งอะไร
ไม่ต้องเออไม่ต้องเนี่ย
อ่าไม่ต้องไปคนละครึ่งจ่ายเงินสด
จ่ายเงินสด
เปลี่ยนเงินหลวง
อันนี้ชอบจ่ายเงินสด
เออเปลืองเงินหลวง <laughs> เงินเป็นปึกนี่นี่นะครับ
ผมก็ไปตลาดมันอ่ะนี่มากิน
เดี๋ยว นะฮะถือโอกาสดีกินข้าวไปแล้วก็คุยไปด้วยเนาะนะครับเกิดปีอย่างกับปีอย่างนี้ ส่วนมากผมจะศึกษาในเรื่องของการดูเฮงดูโง่เฮงหรือว่าดูปีต่อปีนะครับไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคนไหนที่ปีไหนที่จะอายุแบบเมื่อกี้นี่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ก็คือนะครับอายุสุดๆเลยสองท่านนี่
หมูแห้ง ของอุ้ย
เออนะฮะ นะฮะอันนี้ปีอย่างกับปีอย่างนี้
หนึ่งห้าหมดอ่ะเจ้า
โอ้ว้าว อสโตปุงกันดาติ้งโนซาเลยตุ้งโนติ้งหนุ่มติ้งนุ่ง เพื่อนเดียวกันครับผมรุ่นเดียวกันเลยครับหนึ่งห้าผมเกิดหนึ่งห้า
ได้เสียวเราเบิ้ลได้ของแถม
วันที่ยี่สิบสี่ วันที่ก็ถึงว่าเนี่ยลดให้แล้วนี่ลดให้นี่จากราคาร้อยห้าสิบบาทก็ลดให้
มีอย่างนะ
ได้เซียวเลยเบิ้ลเดี๋ยวไปหาแจงนั่น
แล้ว ลดให้แล้วนะ นะฮะตกสมบัติเทวดาเนอะ
อืม
นะฮะไปทำบุญเนี่ยอย่าลืมนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะฮะเราเลี้ยงเขาให้ดี
อืม
บรรพบุรุษเราจะมีกำลังวังชามาทำให้เรามีพลังอายุวันโนสุขังพลังอันนี้แหละครับผมนะฮะทำบุญให้กับบรรพบุรุษเยอะๆครับผมเจ้าบุญในคุณ
อืม
คือพ่อแม่เก่าเราเนี่ยก็คือปู่ย่าตายาย
ทำบุญอย่างเยอะแล้ววันนั้นตันแผลไปแล้ว
นะครับ เออนั่นแหละครับผมทำเยอะๆนะครับ เกิดจากบุญทั้งนั้นแหละนะฮะบุญบารมี
นี่แต่ใคร ใครได้เมียหลายๆ
ฮะ
ใครได้เมียหลาย
เขามีแต่เมียน้อยเขาไม่เอาหลายหรอก
ๆอืม
นี่
ขนาดมีเมียน้อยก็เลี้ยง
เขาเอาน้อยเดียวพอแล้วเอาเมียน้อยคนเดียวพอ
อืม
ขนาดมีเมียน้อยมาปอเลี้ยงเมียน้อยถ้ามีเมียหลายสมัย
นะ เออ แต่ เราก็เปลี่ยนแปลงพินัยกรรมบอกว่าเมียหลวงวันนี้ขอเปลี่ยนเมียน้อยได้ไหม
อืม
บอกเมียหลวงให้แต่งชุดเมียน้อย
อืม
ถ้าอยากได้เมียเป็นพยาบาลก็เอาชุดพยาบาลให้เมียใส่
อืม
ถ้าอยากได้เมียเป็นครูก็เอาชุดครูให้เมียใส่
อืม
นะ
นั่นนั่นจะไปเข้าไปร้านนั้นไปซื้อสูตร
เมนแล้วเราจะมีเมียเยอะเลยทีนี้
เอาสูตรไอ้นักศึกษามาใส่
เอ อได้หมดครับผมนั่นแหละครับ
ซื้อวิกมือมันใส่เอาตัดผมมันไม่ได้เปลือง
คือ เออนั่นแหละกะ โอ้นะฮะนี่แหละคือเรื่องราวทุกอย่างที่เราเข้าใจซึ่งกันและกัน
อ่ะกินน้ำกัน
แฟนผมก็เกิดปีเดียวกัน ครับ
อืม
อาร์มเนี่ย บ้านทุ่งขามนะครับผมตำบลชัยสถานอำเภอเมืองนี่แหละ
อืม
พ่อตาเลื่อนนะครับผม นะว่าแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ไม่ดื่มน้ำด้วยกันเดี๋ยวก็
อืม
ไม่ได้เป็นมิตรกันแล้ว
เอาน้ำนะสองแขน
เนื้อเนื้อว่า
จ้ะ
ถ้ามาบ่แรงนี่เจอแน่
เนื้อว่าอยู่เนื้อว่าอยู่ต่างจังหวัด
เจอแน่แต่แต่ผมกินผมกินไม่ได้แล้วก็คือผมไปลั่นสัจจะวาจากับครูบาน้อยวันนั้นไป
อ๋อ
ไปทำสังฆทานเอานมไปถวายท่านนี่แหละครูบาน้อย ที่วัด นู่นเนี่ย เชตวันครับผม
น้อย
ก็คือตั้งแต่คือตัดบทเลย แล้วเมียก็ คือตั้งแต่
เนื้อกระหัก
พ่อพ่อเขา
ไปคือปอบ้านเขาไปสัญญาเฮ้ย
กินพ่อพ่อเขากินแล้วเพี้ยน
อืม
พ่อพ่อตานะกินแล้วก็เพี้ยนแล้วผมกินผมผมกินแล้วก็เพี้ยน
แค่นี้เป็นปวดร้านนี่มันหนูทำ หืม
เพี้ยนไปตามกันก็เลยก็เลยกินไม่ได้กันก็เลยต้องต้องปิดแต่ถ้ากินดีแบบบอกเป็นอย่าง
ยกเลิก
เออถ้ากินกินดีๆแล้วกินแบบทำงานได้เก่งก็บอกเป็นอย่างหรอกอันนั้นน่ะ มันอยู่ที่ดุลพินิจ
อืม
กินแล้วเพี้ยนกินหนัก <laughs> ล่ำกินล่ำหมอก
เพี้ยนไม่พอ
วะ มาเข้าไปทั้งคน
จะไปฆ่าแม่ยายเอากะ
นั่น
ไปไปมาๆเข้าก็เลยก็โดนสั่งห้ามเหกะ
ก็จะเลยเออ มาฆ่า
บ้าน
ปิดบัญชี
แม่ยายเนี่ยตายเนาะ
บ้านหนูขามอยู่ห้องเลย
ก็เลยบ้านอ่าติดกับไอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย บ้านก๋วยเตี๋ยวอย่าวางเนี่ย
อืม
ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเลยบ้านนลิน
บ้านนี้ก็ไปเป็นลูกเขยบางคนนู้
เนอะ
ไอ้วอนน่ะ
รู้จักก่อน
ไอ้บอล
เออไอ้ช่างวอนน่ะเตอผมน่ะ
คุ้นชื่ออยู่นะฮะ
ไอ้ ไอ้ก็บ้านแฟนมันจืดก็
มันเป็นครู
จืดอย่างนู้นเนาะ
ไม่น่าเชื่อนะครับ เอฟ ซี เนี่ยนะครับพี่โอมนี่เจอ นะฮะเจอเพื่อนปีเดียวกันนี่
เจอเซล
เออเจอเซลเมื่อกี้ก็คุยกับคนปีมะโรงที่ที่ตรงนั้นอ่ะเขาเกิดปีมะโรงเนาะแล้วก็ไปเจอ
ได้ปเซลละ ไม่เจ้า นี่บ้านไรนี่ก็แม่นนี่ปีเดียวกันเนี่ยนะ
คุยกันเหมือนเลย เหรอ
อืมอืม
ถึงว่าเจอหน้ากันปึ้งซื้อปั้งเลย
เออ
นะไม่ต้องมาพูดอะไรมากก็คือนั่นแหละเพื่อนเดียวกัน ก็ถ้าไปแถวเวียงสาเนี่ย นะฮะ
ร้านอยู่ปุ่นนี่
ตำรวจตำรวจเวียงสาทั้งกองทัพ ทั้งกองเมืองครับผม
โอ้
ปีชวดล้วนๆเลย ชวด นะฮะแล้วไปนู่นนะไปแถวนู่นเด้อไปแถว นะฮะสาครเด้อ
อืม
ทั้งผู้ใหญ่กำนันอบตนะครับนายกอบตรุ่นเฮากันหมดอะ
อืม
ไปเตอะ วันนั้นไปเจอมาเนี่ยสิบโบกลวดเดียวเนี่ย
อืม
อืม
เพื่อนบอกว่าโบกละถุงนี่หรอ
เหมือนมันเพื่อนเนี่ย
เออ
มันเนาะ
สิบโบกอ่ะ
มันล่ำเนี่ยอันนั้น
ก็เปิ้นจะซื้อนมถุงหนึ่งต่อโบกหนึ่งไง
อืมนั่นเนาะ
อืม
ถือไปสิบถุงแล้วทีนี้มีอยู่คนอยู่เจ็ดคนเนาะ
น่า
เขาก็ขายเขาจะขายให้หมดเอามาเลยสิบ
ถ้าเขาถ้าเขา ถ้าเขาเป็นเซียวนี่แมลงเขาจะเอา
เมาบ่ฮู้เรื่องเลย
ขวดละขวดละโบกนี่ ขวดละโบก
เคยเจอครั้งหนึ่งครับอันนั้นก็เพื่อนเดียวกันที่อยู่
ถ้าซิบไปแต่
อยู่
แข้ง
เจ้าเขาเจ้าดีไล่มาวันนั้นก็เขาเจอเขานี่
เออ
ถ้าบอกกินนมเขาบอกเออถ้าบอกกินเหล้าเขาบอกซื้อนม
เป็นอย่างนี้นะ
เออเออเออ
ไม่ใช่
ก็ไปบ้านน้ำมวบทีครับผมก็ไปตอนนั้นก็ไปเจอเพื่อนเดียวกันที่ข้าราชการนะบ้านน้ำมวบมันแหละผมบอกว่าผมไม่มีเวลากินด้วยเนอะนะเอามาสักแก้วเดียวเทมาอย่างเงี้ยเต็มแก้วเนี่ย
อืม
เหล้าขาวเนี่ยกระดกให้เขาดูกะปุ๊บเดียวเนี่ย ขับรถเก๋งออกจากตรงนั้นปุ๊บขับรถเก๋งตอนแรกกะว่าจะไปขายต่อทีนี้ขับกลับเลย เมาไม่รู้เรื่องมืดตึ๊บเนี่ย มาจนถึงบ้านขึงนะคิดดูอะ ตำรวจมาเอาไปที่โรงพักอ่ะ ต้องมาขับรถเอา แล้วตอนเช้ามาบอกว่าแหม เมื่อวานเนี่ยไปเมาไหนมาเออเมาไม่รู้เรื่องเนี่ย เนี่ยก็เลยเอารถมาจอดไว้ให้เนี่ยนอนในรถเนี่ยเฉยเนี่ย
เขาโบกตังเลยนะ
<laughs> โอ้โหดีนะรู้จักกันหมดเนี่ยแล้วท่านผู้ตำรวจก็รู้จักกันเป็นเพื่อนเดียวกันหมดอะ เทศกาลทีเนี่ยตอนตอนเป็น supervisor ดัตมิลเนาะ อันนั้นก็คือ จะรู้จักกันหมดเวลาไปอยู่เพราะผมอยู่เขตเวียงสาเนาะตอนนั้นไปเป็น sub อยู่เวียงสา
อืม
จักหมดอะ คือ เราต้องรู้อะแต่ละคนเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยเราเป็น supervisor เราเป็นพนักงานขายเนี่ยไปมันต้องสอบสวนทุกคนหมดเลย นะ
ดาบดาบปันรู้จักก่อนดาบปัน
นูไม่รู้จักครับผม
อืม
ไม่รู้จักแต่อาจจะเห็นหน้าเห็นตาก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่ ไม่ค่อยจะไปถามชื่อเขาส่วนมากถ้ารู้ปีเนี่ยไม่ต้องอะไรเลยถ้าเกิดปีเดียวกันไม่ต้องถามแล้วชื่ออย่างอะเจอหน้ากันนี่ อ้าปากเห็นลิ้นไก่กันแล้ว ว้าว <laughs> มีไม่มีก็มีก็เนี่ย ได้ นะ เนี่ยนะปีเฮานี่หนึ่งห้านี่มักเมาเนาะ กินเหล้าดีแต่นะ ที่บ้านเนี่ยเพื่อนเดียวกันนี่รุ่นเดียวกันนี่พระเจ้า เป็นตำรวจไปสองนายปนอม ปนามปนามกับฉลองฉลอง เพื่อนเดียวกันนี่แหละรุ่นเดียวกันหนึ่งห้าเนี่ย เนี่ยตอนนี้เป็นผู้กำกับแล้ว
อืม
ฉลองนะ จากเป็นในร้อยสอบในร้อยได้แล้วก็พอดี บ้านเขาฐานะดี ใช้เงิน สอบต่อเรื่อยๆไง จนได้เป็นผู้กำกับใหญ่
เพื่อนอยู่สพเลี้ยงนี่เป็นสารวัตรคนเดียวนะ
เออ นั่นแหละรุ่นเดียวกันนี่แหละเขาบอกเป็นเนี่ยเป็นตำรวจเป็นไปเนี่ยเขาจะเป็นโจร <laughs> เขาเป็นโจรแล้วกันเด้อดูกันแลกันให้ดีๆนะว่าเออดูกันเด้อว่าเอาเรื่องสุขภาพเป็นหลักนี่แหละเขาว่านะ เราดูแลกันให้ดีๆแล้วกันเถอะ ก็บอกว่านะบ่ต้องมาดูแลเฮาเด้อ ดูแลลูกดูแลเมียเพื่อนถ้าเป็นตำรวจนี่กลัวอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ <laughs> กลัวเมียจะดึงหูเอาเนี่ย <laughs> เผลอบอกก็ได้อะเข้าแต่พวกนะ เริงรมย์อยู่เรื่อยๆเลย <laughs> ประมาณนั้นนะเออคนมันแบบก็เรียกว่าร่างกายแข็งแรงเนาะ ธรรมดามันเกิดความรู้สึก นะฮะ เรื่องพวกนี้มันจะไว นะ พวกตำรวจพวกทหารเนี่ยทหารนี่โอ้โหกลับบ้านนี่มีอยู่สองสองอย่างแค่นั้นเลย นะเมา
อืม
กลับไปเที่ยวร้านคาราโอเกะ ร้านอาหารเปิดใหม่อะไรพวกนี้ มีเด็กมานั่งด้วยนี่โอ้ยเอามาเถอะ มาทีละสามเลย ห้าคนรวดเดียวก็ยังได้เลยเป็นทหารเนี่ย <laughs> อาหารกำลังเยอะ <laughs> ตอนตอนที่เป็นทหารเกณฑ์เป็นพวกฝึกกันแล้วฝึก
อันนี้ สิ้นเดือนมามันเหลือยังเนาะ
หมดเหลือครับผมเหลือแล้วก็คือถ้าเราทำตัวอย่างนั้นคือไม่เหลือครับ
ติดนี้เห็นต่างหาก
ถูกต้องแล้วครับนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ ตำรวจนับแบงค์ทหารนับขวด
แต่นี่หลานเขยได้ขยัน
นะฮะ
แมลงมาวิ่งแก๊บเห็น
อ่า
เป็นทหาร
นั่นแหละ ถ้าถ้าละละเลิกสิ่งนี้ได้ให้อยู่ตรงกลางได้อย่างเงี้ยของพี่ท่านนี่อยู่ตรงกลางแล้ว นี่นะปรับมาอยู่ตรงกลางได้เมื่อก่อนนี่หัวทิ่มหัวตำแต่ตอนนี้ไม่ทิ่มไม่ตำแล้ว
หัวแต่ว่า หัวแต่ว่าอยู่ตรงกลางนี่
<laughs> แข็งแรงไง
ไปมาหวานะ
แข็งแรงแต่ว่าไม่ถึงกับ
แข็งแรงแต่แข็งแรง
ไม่ไม่ถึงกับ
แต่ไปมาหวานี่นะหัวนี่นะ
ไม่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 ถึงกับกราบกราบมาจากทางร้านหรอ ยังมาสวัสดีครับเมียได้อยู่
บักคืนนี้สองทุ่มเอ้ยตีสองนะมาบ้านนะเข้าบ้านนะหัว
ไปเที่ยวกัน
โอ้โหแต่กะ ทำไมมาตีสอง
เออ
ไป
ก็มันเพิ่งอย่างเงี้ย
ทำไมไม่มาประมาณหกโมง จะได้ตื่นเช้า ไม่ไม่กลับดึกแต่กลับเช้าเลยนั่นดีนะเมียจะได้ไม่ห่วง
โหโหดีก็มาตีสองก็ยังตันได้ไปกรีดยางอยู่เนาะ
โอ้เลยครับผมไปไปกินยางต่อแฮม
โหมาไปมาได้เนาะ
โอ้โห นี่แสดงว่าเข้มแข็งแต้นี่
ถึงว่าผมจะเอาเมียหลายๆคน
เอามาไว้เพื่อ
มาใจกาย
ช่วยกรีดยางเนี่ยกันนะเนาะ
อืมจะกรีดยางนะ
เข้าใจพูดนะ
อืม
พูดไม่ไม่กลัวนะเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหแสดง
โอ้เขามาที่นะอู้กันตรง
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ไม่กลัวเลยนะเนี่ย
ๆอู้กันตรงๆน้อง
เพื่อนเดียวกันมันถึงม่วนแต่ นะ
โหเข้ามากินแต่นี่
เอาผมเป็นอย่างว่าเป็นอย่างกินมาแล้วกินมาแล้วครับผม
จะจะไปป้าใส่สาวงาม
มากินแล้วจะเก็บแล้วนะ
จ้ะ
ป้าใส่สาวงามผมก็บอกแม่ผมว่าเออ มา
ตอนเมื่อก่อนนะเป็นครับผมแต่ว่าช่วงนี้นะจะร้องเพลงนี้เลย ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว ต้องบอกงั้นเลยครับผมแต่บอกอย่างนั้นไปเขาก็ติดเด้อ เออ
เนี่ยมันนะ
เขาชอบคนที่รักลูกรักเมียนะเป็นผู้หญิงแบบ ร้านคาราโอเกะนี่ตึงตอมใช่ไหม บอกว่ามีเมียแล้วอย่ามายุ่งกับอายเตอะ สารพัดอย่างบอกเป็นอย่างนะเดี๋ยวน้องเลี้ยงนะ
อืม
น้องเลี้ยงน้องเลี้ยงกินไปกินมาเฮาหมดเนื้อเป็นแสนเนี่ยหมดเป็นแสน
เลี้ยงอ่ะ เขาเลี้ยง
หมดเป็นแสนเลยยุด
หมดแต้นะผมหมดเป็นแสนแต้กับเรื่องพวกเนี้ยแต้นะ นี่รู้จักดีกันหมดเลยนะทั้งเนี่ยร้านคาราโอเกะไอ้ร้านเนี่ยนะตรงไอ้นั่นน่ะทั้งหมดเนี่ยเวียงสาเนี่ยรู้จักดี นะ
ผมมีแล้วก็เดี๋ยวนี้แบบปิดมันแล้วก็
ฮะ ไปแล้วไงก็คือไปไปตั้งแต่ไปหาครูบาน้อยไปรักษามาแล้ว จบแล้วไม่มีแล้วเงินแต่ละบาทแต่ละสตังค์ เอาไว้กับลูกหมดแล้ว <laughs> ไว้กับเมียหมดแล้ว
ไม่ได้ส่งลูกเรียนหนังสือก็
ส่งครับส่งครับตอนนี้ก็อยู่อ่าอยู่ป หกโรงเรียนราชานะครับ
ปหกน้อย
จ้ะ นะกินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปนอนนะครับเอาขายกขึ้นเนี่ยสักหน่อยนึงเนอะ
ยังหมดตัน หมดตันเข้ามหาลัยเดียว
เอาขานอนยกขึ้นเนี่ยสักกำนึงมันจะได้พักผ่อนเลยกำเดียวแค่นั้นแหละมันจะหายหายเหน็ดหายเหนื่อยไว ถ้าเรานอนกลางวันนะ เอาขายกขึ้นผมจะอย่างนั้นเลย ถ้ากลางคืนผม รู้ไหม เจ็ดวันเจ็ดคืนเคยทำรวดเดียวมาแล้ว ตอนไปเป็นหมอรักษาคนอยู่ที่ในกลุ่มสติอโศกครับผมหมอทางเลือกเนี่ย นะเจอคนที่เข้าคิวมารักษาเนี่ย สองร้อยคนนะครับเจ็ดวันเจ็ดคืนลองทำติดต่อกันเนี่ย ได้ครับไม่เป็นไร นะครับเพราะใจเราสู้ไง แต่วันที่แปดมาจะตายเอาครับผม นอนไปสองคืนสามคืนพุ่นนะหลับไปนะ หลับนิ่งไปเลยนะ นะโอเคนะขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ไปละเดี๋ยวจะเสียเวลา นมยังเต็ม
ลำไปกับเพื่อนนมเกินเนี่ย
ตู้เดียว <laughs> ครับผม
นมมูเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
นมหมดอายุเนี่ยเนี่ย
จ้าโอเคเลยครับผม ก็จบคลิปไปอีกคลิปหนึ่ง